จากปฏิบัติการที่สร้างความรุนแรงและนำความสูญเสียมาสู่สังคมไทยอย่างมหาศาลในช่วงตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมานะคะทำให้มีคำถามติดตรึงอยู่ในสังคมไทยทุกภาคส่วนละค่ะว่าตกลงแล้วใครเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการก่อการร้ายโดยเฉพาะกับไอ้โม่งชุดดำที่ออกมาปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องค่ะ เว็บไซต์เอเชียไทม์โดยสองผู้สื่อข่าวเคนเนต ทอด รูอิสและโอลิเวอร์ ซาบิลได้นำเสนอรายงานเรื่อง Thailand Men in Black หรือชายชุดดำของไทยที่ออกปฏิบัติการคุ้มกันมวลชนคนเสื้อแดงโดยใช้อาวุธสงครามนานาชนิดรวมถึงปืนไรเฟิลทาสองหนึ่งที่ยึดมาจากทหารเพื่อนำมาใช้ซุ่มยิงระยะไกล นักข่าวของเอเชียไทม์ทั้งสองอ้างว่าได้มีโอกาสเข้าไปคลุกคลีอยู่กับกลุ่มชายชุดดำที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มคนเสื้อแดงโดยมีข้อแม้ว่าพวกเขาจะต้องไม่ถ่ายรูปและต้องปฏิบัติตามข้อบังคับของชายชุดดำอย่างเคร่งครัดหากไม่อยากตายชายชุดดำเรียกตัวเองว่าเทพบุตรชุดดำซึ่งมีอยู่อย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด คนและเป็นคนละส่วนกับกาดของนปช.และนี่คือภาพที่ถูกเผยแพร่โดยสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น โดยในแดนริเวอร์ตอกย้ำถึงการมีอยู่จริงของกองกำลังติดอาวุธในกลุ่มคนเสื้อแดง แดนริเวอร์บรรยายภาพนี้ว่าวิดีโอชิ้นนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดที่บ่งชี้ให้เห็นถึงกองกำลังติดอาวุธที่รัฐบาลระบุว่าดำเนินการประทะกันกับเจ้าหน้าที่ทหาร คุณจะเห็นปืนพกที่อยู่บนเอวของชายผู้นี้และถือเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นใบหน้าของหนึ่งในชายที่สังกัดกองกำลังติดอาวุธอย่างชัดเจน ย้อนกลับมาที่การนำเสนอเรื่อง Thailand Men in Black บนเว็บไซต์ Asia Times โดยระบุเพิ่มเติมว่ากลุ่มชายชุดดำเหล่านี้อ้างตัวเองว่าเป็นทั้งอดีตหน่วยคอมมานโดต่อต้านคอมมิวนิสต์อดีตหน่วยพลร่มจากกองทัพเรือและบางส่วนที่อ้างว่าเป็นทหารประจำการ ที่ผ่านมาได้รับคำสั่งตรงจากเสแดงแต่หลังจากการลอบสังหารเสแดงก็ได้มีผู้ที่เข้ามาบัญชาการแทนซึ่งอ้างว่ามีตำแหน่งรองจากเสแดง และแม้ว่าท้ายที่สุดการชุมนุมจะยุติลงไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมแต่เชื่อกันว่าชายชุดดำเหล่านี้เพียงแต่สลายตัวออกไปเท่านั้นและพร้อมที่จะกลับมาต่อสู้อีกครั้ง สอดคล้องกับคำพูดของพันตำรวจโททักษิณที่ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเอาไว้ว่า กลุ่มนปชที่ยังโกรธแค้นอาจต่อสู้กับรัฐบาลด้วยวิธีกองโจร ท่ามกลางข้อสงสัยของสังคมว่าใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการออกปฏิบัติการของไอ้โม่งชุดดำซึ่งจากการเคลื่อนไหวของบรรดาแกนนำนปช ที่สอดประสานกับสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ จึงได้ยื่นคำร้องเพื่อขอให้ศาลอาญาอนุมัติหมายจับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและแกนนำนปชอีกเก้าคนในข้อหาก่อการร้าย ซึ่งต่อมาศาลได้วินิจฉัยและได้อนุมัติหมายจับกลุ่มบุคคลดังกล่าวในข้อหาก่อการร้ายดังนี้ หนึ่ง พันตำรวจโททักษิณชินวัตร สอง นายอดิศรเพียงเกต สาม นายวิภูแถลงพัฒนาภูมิไทย สี่ นายพายัพปั้นเกต ห้า นายเจ๋งดอกจิก หก นายวิเชียรขาวขำ เจ็ด นายอารีไกลนาราน แปด นายสุขเสกพลซื่อ เก้า นายสุรชัยเทวรัตน์ และสิบ นายระชดหรือกบวงยอด ซึ่งเมื่อพิจารณาจากประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับสอง และ หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับสาม เรื่องก่อการร้าย ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพฤติกรรมของกลุ่มบุคคลเหล่านี้ล้วนแต่อยู่ในกรอบความผิดของบทบัญญัติเรื่องก่อการร้ายทั้งสิ้น ซึ่งต้องระวางโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง ยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทถึง หนึ่งล้านบาท